ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับขวัญทราเวลแมนอีกเช่นเคย กับสโลแกนที่ไม่เคยจางหาย คอนเทนต์ไม่ค่อยมีแต่คลิปดีๆ เรามีให้กันตลอดนะครับ วันนี้นะครับผมมีธุระที่จะไปข้างนอกเนาะ ปกติตัวผมเองอาจจะไม่ค่อยเดินทางตอนกลางคืนนะครับ แต่วันนี้มีความจำเป็นที่ผมจะต้องไปธุระนั่นเองครับ ซึ่งตัวผมเองนะครับ ผมก็คิดอยู่หลายทีแล้วเนาะว่าเวลาผมเดินทางไปไหนเนี่ยนะครับ ก็คือไฟหน้าเนี่ยไฟเดิมอะของเจ้า CBR สามร้อยนะนะครับมันก็พอได้แต่มันไม่สว่างมากพอนะครับ บวกกับผมไปเจอเหตุการณ์นะครับ ตอนที่ผมไปดอยอินทนนท์เนี่ยพอเจอหมอกเจออะไรเนี่ย CBR สามร้อย ของผมเนี่ยมองไม่เห็นเลยนะครับ ไฟหน้ามันไม่แจ่มพอเนาะ ผมก็คือต้องค่อยๆขี่ไปเรื่อยๆช้าๆเลยนะครับ ผมก็คิดว่าเออถ้าเรามีสปอร์ตไลท์ขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันก็น่าจะดีแหละ พอดีเลยนะครับ ในที่สุด CBR สามร้อย ก็ได้ติดสปอร์ตไลท์สักทีก็คือวันนี้พี่แขกอะติดสปอร์ตไลท์ให้ผมนะครับ ผมก็ถือว่าคลิปนี้เป็นการที่จะทดสอบสปอร์ตไลท์นะครับ ระหว่างเปิดกับไม่เปิดมันดีไม่ดียังไงนะครับ ผมก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าเจ้าสปอร์ตไลท์ที่ผมได้มาเนี่ยก็คือราคามันแค่หลักร้อยเนาะมันไม่ได้เป็นแบบตัวแพงแบบเป็นพันเงี้ยนะครับผมแต่ก็คือเป็นการแบบง่ายๆ ก็คือการติดตั้งอะไรเงี้ยนะครับ ใช้แบบวัสดุแบบง่ายๆเลย ถ้าพูดกันแบบบ้านๆก็คือโลกสวยด้วยเหล็กรูนั่นเองนะครับ เพราะว่าไอตัวขาจับโช๊คอะไรเนี่ยยังไม่ได้ไปซื้อเนาะก็คือใช้วิธีการแบบบ้านๆเอาเลย ข้อเสียของการเหล็กรูนะครับ ก็คือการใช้เหล็กรูเนี่ยข้อเสียของมันเลยอ่ะคือมันสั่นนะครับ เพราะวัสดุมันไม่ได้แข็งแรง แต่อาจจะเป็นการแก้ขัดหรือการทดลองอะไรบางอย่างเนี่ยครับถือว่าใช้ได้อยู่เหล็กรูครับ ตอนขี่ในเมืองนะครับ ไฟหน้าของ CBR สามร้อย เนี่ยมันก็ใช้ได้ก็คือในเมืองเนี่ยมันมีแสงไฟมีแสงสว่างนะครับ บวกกับไฟหน้าของเราเนี่ยการใช้งานมันก็เพียงพอ แต่ถ้าเกิดเราไปเจอบางที่นะครับ ที่เขามีแสงสว่างไม่เพียงพอเนี่ยนะครับ เช่นออกไปนอกเมืองหรือตามถนนในช่วงกลางคืนเงี้ยนะครับผมจะเห็นได้ชัด ผมก็เลยลองเปิดสปอร์ตไลท์ดูนะครับว่าระหว่างเปิดกับไม่เปิดเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียมันแตกต่างกันขนาดไหน และผมก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าสปอร์ตไลท์เนี่ยผมติดตั้งไว้แต่ยังไม่ได้มีการปรับระดับลองอะไรนะครับ ก็คือลองดูก่อนว่ามันได้ตามที่เราต้องการหรือเปล่า แต่ว่าไฟมันก็ไม่ได้สูงนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสปอร์ตไลท์ไฟต่ำนั่นเองครับ บวกกับผมใช้กล้อง Action Camera Eken นะครับ ก็คือภาพเนี่ยมันพอได้มันไม่ได้สว่างมากพอเหมือนแบบ คือกล้องแพงๆเงี้ยนะครับผม เนี่ยมันก็ถือว่าพอได้แหละถ้าเราดูจากในภาพเนี่ยนะครับภาพอาจจะไม่แจ่มอะไรบ้างนะครับก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับแต่ผมดูแล้วอ่ะสำหรับความคิดของขวัญทราเวลแมนนะครับผมว่ามันก็พอได้แหละเหลือเพียงแค่การปรับองศานะครับปรับให้มันเป็นแบบมุมกว้างหน่อยคือมันไม่ได้สูงจนแบบส่องตาใครนะครับแต่ก็คือมันก็พอได้แล้วแหละคือต้องปรับให้มันแบบกว้างหน่อยนะครับเพราะเราสังเกตดูว่าแสงสว่างสองดวงเนี่ยมันจะไม่เท่ากันฝั่งดวงซ้ายมือเนี่ยนะครับมันจะสูงกว่าฝั่งดวงขวานี่มันจะต่ำเนาะคือเราถ้าเราปรับลงมาอีกหน่อยนะครับปรับให้มันเท่ากันเนี่ย ผมว่ามันก็น่าจะใช้ได้แล้วแหละแต่เราก็ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับว่าคุณภาพตามราคาสปอร์ตไลท์หลักร้อยเนี่ยจะให้มันไปแสงสว่างหรือความนวลความอะไรต่างๆเท่ากับตัวพันมันก็ไม่ใช่นะครับคือเราต้องเข้าใจก่อนว่าสปอร์ตไลท์ของเราเนี่ยราคาหลักร้อยแล้วอีกอย่างคือเราใช้เหล็กรูใช้อะไรในการต่อนะครับมันก็คือการติดตั้งเนี่ยเวลาเราถ้าเราสังเกตดูนะครับมันจะมีการแบบสั่นนิดนึงอ่ะเนี่ยอย่างในภาพนะครับผมลองปิดสปอร์ตไลท์นะครับพอเจอทางมืดๆเนี่ยมองไม่เห็นเลยนะครับเห็นไหมครับไฟหน้ามันจะมีแสงสว่างอยู่นิดเดียวเท่านั้นเองครับส่วนอันนี้นะครับก็เป็นไฟสูงก็คือมีไฟสีฟ้าด้วยเนาะเป็นไฟสูงนะครับแต่ปกติก็ไม่ค่อยได้ใช้กันหรอกครับ อ่านี่ผมก็ลองปิดดูนะครับเห็นถึงความแตกต่างกันเลยถ้าใครดูในคลิปนะครับจะดูว่าความแตกต่างการปิด การเปิดใช้ไฟสูงไฟต่ำของสปอร์ตไลท์นะครับ คือมันเห็นผลกันอย่างชัดเจนเลยแหละถึงแม้ว่าตัวสปอร์ตไลท์ที่ผมซื้อมาเนี่ยนะครับก็คือมันจะแค่หลักร้อยเนี่ยแต่ไม่ต้องห่วงนะครับคือมันไม่ส่องตาใครแน่นอนเพราะว่ามันมีตัว cut off มาให้นะครับก็คือเป็นตัวตัดแสงเนี่ยเพื่อที่ไม่ให้มันไปส่องตาคนอื่นนะครับแล้วตัวผมเองอ่ะก็จะเน้นแบบส่องทางส่องสว่างมากกว่าครับแต่เท่าที่ดูนะครับก็คือถ้าเราปรับองศาทำให้มันเป็นแบบแสงสว่างในมุมกว้างนะครับผมว่ามันก็ใช้ได้แล้วแหละเนี่ยครับขนาดมืดๆเนี่ยสปอร์ตไลท์หลักร้อยเนี่ยก็ยังพอเห็นแล้วครับถือว่าใช้ได้ผมก็ถือว่ามันโอเคแล้วครับมีใช้ดีกว่าเราจะใช้แล้วไม่มีนะครับก็ถือว่ามันก็พอได้นะแสงสว่างแต่คือผมว่ามันยังนิดหน่อยอะแต่ก็คือตามราคาครับถ้าเราไม่คิดเรื่องราคาเรื่องอะไรเนี่ยผมก็ถือว่าดีครับใช้ได้เลยแต่ถ้าสำหรับใครที่มีงบมากพอจะเล่นแบบราคาหลักพันหรือแบบตัวที่มี option มีอะไรต่างๆนะครับผมก็ถือว่าน่าเล่นอยู่ถ้าเป็นตัวหลักพันนะครับคือตัวถนนเนี่ยนะครับบางช่วงมันก็ยังมีไฟบ้างนะครับบางช่วงไม่มีไฟมันก็ยังไม่เป็นไรคือใช้ไฟหน้าเนี่ยมันก็ยังพอได้นะครับแต่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าการที่เราเข้าซอยไปแบบที่ไม่มีแสงสว่างเลยนะครับมืดตึ๊บเลยเนี่ยการที่เรามีตัวสปอร์ตไลท์เนี่ยผมก็ถือว่ามันก็เป็นตัวช่วยของเราได้เลยนะครับนี่ไงครับถ้าเราเห็นแบบในภาพรวมเนี่ยถ้าไม่มีสปอร์ตไลท์เนี่ยเจอทางแบบมืดตึ๊บอย่างเงี้ยนะบอกเลยครับมองไม่เห็นทางหรอกแต่คือตัวสปอร์ตไลท์อย่างเงี้ยก็ถือว่าดีครับคลิปนี้นะครับผมก็เป็นการคล้ายๆเหมือนแบบรีวิวจากการใช้งานจริงเลยเนาะว่าสปอร์ตไลท์หลักร้อยเนี่ยคือบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยสปอร์ตไลท์หลักร้อยเนี่ยมันจะใช้ได้ไหมใช้ได้ไหมมันจะดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับสำหรับผมผมก็ต้องบอกว่า ดีนะครับ คือคุณภาพกลางๆ แต่ถ้าเราแบบมีเงินมากพอใช้แบบตัวราคาแบบหลักพันอะไรเงี้ยครับ มันจะดีกว่าเนาะเนี่ยครับ แสงสว่างมันเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ในยามค่ำคืนมากๆเลยครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับเผื่อใครสนใจอยากจะติดสปอร์ทไลท์ราคาหลักร้อยเงี้ยนะครับ ผมก็อยากให้ทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้ผมกดติดตามช่องขวัญทราเวลแมน รับชมทุกคลิปของผมด้วยนะครับ ไปก่อนครับ bye bye รอชมทุกคลิปของขวัญทราเวลแมนด้วยนะครับ